เราต้องทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนโลกที่มืดมิดได้ น่าสนใจนะคะ
CGNTV.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะคะ รายการที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน เป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจและมีความสุขในการดำเนินชีวิตค่ะ ดิฉันสิรินมาศ ลีฬหเกรียงไกรนะคะ หัวข้อวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ในชื่อว่า กลับใจใหม่ให้เปลี่ยนโลก
ลูกา บทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 9
ขณะนั้นบางคนซึ่งอยู่ที่นั่น เล่าเรื่องชาวกาลิลีที่ปิลาตเอาเลือดและเครื่องบูชาของพวกเขา มาคละเคล้าด้วยกันให้พระเยซูทรงฟัง พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งหมด เพราะพวกเขาต้องทนทุกข์อย่างนั้นหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ท่านเองถ้าไม่กลับใจใหม่ ก็จะต้องพินาศเหมือนกัน18 คนนั้นที่ถูกหอรบซิโลอัมพังทับตาย ท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ ก็จะต้องพินาศเช่นกัน พระองค์ตรัสอุปมาต่อไปนี้ว่า ชายคนหนึ่งปลูกต้นมะเดื่อต้นหนึ่งไว้ในสวนองุ่นของตน และเขามาหาผลที่ต้นนั้น แต่ไม่พบ เขาจึงพูดกับผู้ที่รักษาเถาองุ่นว่า นี่แน่ เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้3 ปีแล้ว แต่ไม่พบ จงโค่นมันทิ้งไป จะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม แต่ผู้รักษาเถาองุ่นตอบเขาว่า นายเจ้าข้า ขอเก็บเอาไว้อีกปี ลองให้ข้าพเจ้าพรวนดินใส่ปุ๋ยดู ถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีไป แต่ถ้าไม่ ท่านจะโค่นมันทิ้งก็ได้
มีอยู่ประมาณช่วง 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ดิฉันได้ไปที่เรือนจำแห่งหนึ่ง และผู้คุมก็ได้เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้ฟังว่า มีนักโทษคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้าออกคุกประมาณ 18 ครั้ง เขาถูกปล่อยไปละ แล้วเขาก็กลับมาใหม่ ถูกปล่อยไปแล้วก็กลับมาใหม่ เป็นแบบนี้ประมาณ 18 รอบ ผู้คุมบอกว่าเมื่อสัมภาษณ์เธอนะคะ เขาก็เล่าความรู้สึกในใจว่า เขาคิดว่าเขาเหมาะกับชีวิตแบบเนี้ย เหมาะกับคุก โลกของเขาเหมือนโลกมืด เขาเสพยา ขายยา เสพยา แล้วก็ขายยา แล้วเขาคิดว่ามันไม่สามารถหลุดพ้นได้เลยกับโลกที่เขาเป็นอยู่ เรื่องนี้นะคะมันทำให้คิดถึง เรื่องราวจากพระคำของพระเจ้าที่เตือนใจเราว่าถ้าเราไม่ได้กลับใจใหม่ ชีวิตก็จะต้องพินาศไป ในลูกาบทที่ 13 ข้อ 1 ถึง 5 นะคะ มีคนที่เข้ามาหาพระเยซูแล้วก็มาเล่าเรื่องราวบางอย่างให้พระเยซูฟัง พระเยซูก็ฟังเขานะคะว่าเล่าเรื่องอะไรเขาก็บอกว่า โดยสรุปนะคะพูดถึงว่ามีชาวกาลิลีที่ปิลาตก็เป็นผู้ปกครองของโรมันนะคะ เอาเลือด และเครื่องบูชาของพวกเขาเนี่ยมาคละเขาด้วยกัน นะก็เป็นเหมือนกับเสียชีวิต พูดแบบนี้ก็คือถูกลงโทษและอีกเรื่องหนึ่งก็คือคน 18 คนที่ถูกหอรบซิโลอัมพังทับตาย มาเล่าให้พระเยซูฟังเหมือนกับว่า สองคนสองกลุ่มเนี้ยเขาเป็นคนที่ทำผิดจนได้รับโทษบางอย่างนะคะ พอเล่าจบแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เล่าจบนะคะ พระเยซูก็ตอบไปว่า ท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ก็ต้องพินาศเช่นกันโอ้โหเจอคำตอบแบบนี้นะคะคนที่มาเล่าหรือคนที่ฟังอยู่อาจจะเริ่มงงเพราะคิดว่าเล่าเรื่องของคนที่ทำผิดมากๆแล้วก็รับผลร้ายแต่พระเยซูกลับพูดให้เขาต้องเหมือน เปิดโลกใหม่เลยหรือว่าหน้าหงายเลยก็ได้นะคะเพราะว่า ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยที่ไม่กลับใจใหม่เนี่ย จะต้องพินาศเหมือนกัน ทุกคนเลยในกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูพูดแบบนี้เพื่อจะบอกว่าเราทุกคน มีความผิดทั้งสิ้นเราทุกคนมีเรื่องราวที่เราไม่สมบูรณ์เราทุกคนก็อาจจะทำบางอย่างที่คนไม่รู้ความผิดบาปที่เราแอบซ่อนไว้ แล้วเราอาจจะไม่ได้ถูกจับได้ไม่มีบทลงโทษหรือว่าบางที่ไม่มีกฎหมายเป็นแต่กฎหมู่ ทุกคนแหละมีเรื่องราวที่ต้องรับผลเสียทั้งสิ้นถ้าไม่ได้กลับใจใหม่นะคะ ตรงนี้ทำให้เราต้องพิจารณาตัวเองเหมือนกันว่ามีอะไรไหมที่บางครั้งเรามองคนอื่นทำผิดทำบาปเราไม่ชอบคนบางประเภทเราไม่ชอบคนบางคนที่เรารู้สึกว่าเขาบาปมากกว่าเรา แต่เอาเข้าจริงๆเราเองก็เป็นคนที่ต้องรับพระคุณของพระเจ้าเช่นเดียวกัน และในคำอุปมาต่อไปที่พระเยซูพูดถึงในลูกา 13 ข้อ 6 ถึง 9 นะคะ อุปมาเรื่องต้นมะเดื่อที่ไม่เกิดผล พระเยซูก็ได้พูดคำอุปมานี้ว่าถ้าต้นมะเดื่อเนี่ยปลูกเอาไว้แล้วมันไม่เกิดผล ก็มีความจำเป็นอะไรคะ จำเป็นต้องโค่นทิ้งไปนะคะ เพราะถ้าไม่โค่นมันก็จะทำให้ดินเนี่ยจืดไปเปล่าๆ เพราะโดยธรรมชาติมนุษย์แล้วเนี่ยปลูกพืชก็ต้องหวังผล ปลูกต้นไม้ก็ต้องหวังที่จะกินไม่ผลก็เป็นใบหรือใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่าถ้าปลูกแล้วมันไม่เกิดผลนะดินก็เสียน้ำก็เสียไปเวลาก็เสียไปทรัพยากรต่างๆที่เราทุ่มไปก็เสียหายไปโดยใช่เหตุ และถ้ามีการปรับปรุงแล้วนะคะ คนสวนบอกว่าขอเวลาปรับปรุงหน่อยพรวนดินหน่อยดูแลหน่อย ถ้าปรับปรุงแล้วดีขึ้นและเกิดผลก็ผ่านได้ก็โอเค เช่นเดียวกันชีวิตของเรานะคะ ถ้ามีการปรับปรุงภายนอกแล้ว มีการพยายามพัฒนาบางอย่าง เอาปัจจัยที่มาเอื้อเราในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อพระพักตร์พระเจ้า แต่ชีวิตก็ยังไม่ตัดสินใจเชื่อหรือไม่เกิดผลอีก ก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนต้นมะเดื่อนะคะ ที่ปรับปรุงแล้วพรวนดินแล้ว เปลี่ยนปัจจัยภายนอกแล้ว แล้วยังไม่เกิดผลสุดท้ายก็ต้องถูกโค่นทิ้ง บทประยุกต์ทั้งสองเรื่องนี้นะคะ สอนใจเราก็คือว่า อยากให้เริ่มต้นก่อนนะคะ ให้เรามั่นใจในการกลับใจใหม่จริงๆ เพื่อเราจะไม่พินาศ ถ้าเรากลับใจใหม่ต่อความบาปยอมรับตัวเองด้วยว่าเราไม่สมบูรณ์ มันจะเปลี่ยนโลกของเราใหม่เช่นกัน เราไม่ต้องเหมือนกับผู้หญิงนักโทษคนนั้นที่เดินเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลย เปลี่ยนกลับไปกลับมา 18 รอบแบบนี้นะคะ แต่เมื่อเรากลับใจใหม่ ผลชีวิตมันจะเปลี่ยนใหม่เหมือนเป็นอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อเช่นกัน ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงจากภายในจริงๆ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงแค่ภายนอก เปลี่ยนจากหัวใจของเราใจที่อยากให้พระเจ้าช่วย ใจที่อยากพึ่งพาพระเจ้า เราก็จะมีผลชีวิตใหม่และไม่ต้องถูกโค่นทิ้งให้เสียไปนะคะ เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้ค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระเยซูทำให้เรารู้สึกว่าเราเท่าเทียมกันในทุกคนในเรื่องของความผิดพลาดที่เรามีโอกาสผิดได้ และพระเจ้าปรารถนาให้เรากลับใจใหม่ และพระเจ้าก็ทรงเท่าเทียมเช่นกันในการให้โอกาสที่เราจะเริ่มต้นใหม่ เมื่อเรากลับใจใหม่ เราจะมีโลกใหม่ มีชีวิตใหม่ มีความเชื่อใหม่ และมีการ ดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังใจใหม่ด้วยขอพระเจ้าให้ชีวิตของเราเกิดผล เมื่อพระเยซูพยายามช่วยเราทุกทาง เปลี่ยนโลกทัศน์ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมต่างๆให้กับเรา ขอให้เราดีขึ้นทุกวันเรื่อยไปถวายเกียรติแด่พระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ารายการของ cgntv เป็นประโยชน์ เป็นพระพร ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook ของ CGNTV ค่ะ และสามารถคอมเมนต์หนุนน้ำใจด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพร